วันนี้โจก้าก็จะมาล่าสัตว์ โอ้โจก้าเห็นแล้วอ่ะ มันเจ้าตัวไบซันนะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง เตรียมยิง 1 ดอก 2 ดอก ไปเร็ว 3 อีกนิดนึง อีกนิดนึง 4เต็มเต็มฮะ โอ้โห เตรียมถลกหนังเอาไปขายดีกว่านะเรา แร่เนื้อไบซันไปขายกันดีกว่า เอาเฉพาะหนังไปขายฮะ อึบ ไปขายกันดีกว่า โอ้โอ้ เจอโจรน่ะ เจอพวกโจรป่า เออมันต้องเจอข้าโจก้าจัดการน่ะไอ้พวกนี้ มันคอยจะมาดักปล้นพวกเราอ่ะ เฮ้ย ชอบทำให้ข้ามีน้ำโหไอ้พวกนี้อ่ะ ข้าจะเอามันไปส่งทางการนะ ข้าจะได้ค่าหัว 250 เหรียญน่ะ ไปเลย ไปกับข้าเลย ไอ้เจ้าโจรป่า ไป ข้าจะเอาไอ้โจรพวกนี้ไปส่งทางการ แล้วก็จะเอาเนื้อไบซันไปขาย ข้าจะได้เงิน ถึงแล้วอ่ะ ว้าย นี่เจ้าโจรป่า แกนี่มันน่าเบื่อซะเหลือเกินอ่ะ อึ๊บ ไปเอาไปส่งให้ท่านเชอริฟเราจะได้เงินรางวัล250อ่ะ แล้วก็เอา หนังไบซัน เอาไปขาย จะได้เงินน่ะ ต้องกินต้องใช้อ่ะ เราต้องใช้เงินใช้กินใช้หานะเดี๋ยวเราไปล่าไบซันกันต่ออ่ะ อึ๊บ มาถึงแล้วเจออีกตัวแล้วอ่ะ มันอยู่ทางนั้นนะทางซ้ายของเราอ่ะ จะค่อยๆเข้าไปนะ เตรียมธนู เตรียมยิงแล้วนะ เข้าหัวเฮ้ยมันรู้ตัว เข้าพลาดดอกหนึ่งพลาด ดอกสองเข้า ดอกสามเข้า เฮ้ยมันหักซ้าย เฮ้ยเร็วเร็วหักขวาเร็วอึ๊บอุ้ยพลาดเร็วเร็วมันซิกแซกอ่ะ อึ๊บ อีกดอกเดียวอีกดอกเดียวไป ล้มมาสิโว้ โว้ โอ้ยเจ้าไบซัน แกจะหนีข้าพ้นหรือแกไม่รู้หรอว่าข้าคือใครอ่ะ ข้ามันโจก้าจอมล่าไบซันนะ อึ๊บ ข้าจะเอาหนังท่านไปขาย เจ้าหนังพวกเจ้าไปขายข้าจะได้เงินน่ะ ใส่หลังม้าเข้าไว้ โว้โว้โว้ใจเย็นไอ้เจ้าม้า เอาไปขายนะข้าจะเอาไปขายอ่ะ ช่วงนี้ข้าหิวเงินนะ โว้ ฮ่าฮ่าข้ายิงหมาป่าได้อะ มันน่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกมั้งไม่ใช่หมาป่านะ แต่ก็ขายได้อยู่ดีอ่ะของพวกนี้มีราคาทั้งนั้นน่ะ อึ๊บอึ๊บ <laughs> เสร็จข้าละ ข้าจะเอาหนังเจ้าไปขาย ว้าว ไป เดี๋ยวข้าจะเข้าป่าลึกขึ้นน่ะไม่รู้ว่าจะมีอะไรในป่าหรือเปล่า แต่ข้าจะเข้าไปในป่าดู ในรานแถวนี้เริ่มไม่มีอะไรแล้วอ่ะเริ่มไม่มีอะไรให้ข้ายิงแล้ว ข้าเข้าป่าดีกว่า เอ้ยไม่มีอะไรในป่านี้เลยอ่ะเดี๋ยวข้า จะไปเจอท่านไอซิ่งอ่ะท่านไอซิ่งจะไปตีอาวุธอ่ะ ข้าต้องไปให้กำลังใจเขาอ่ะ ไม่รู้ว่าท่านไอซิ่งเขา ตีไปหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราไป หาท่านไอซิ่งท่านไอซิ่งอยู่ไหนอ่ะ ท่านไอซิ่งยังไม่มาหรือ มาแล้ว
เดี๋ยวข้าขอเต้นบูชายันก่อนนะท่านพี่
เอาเลยท่านน้องเต้นบูชายันเลย ลีลาดีนี่
เต้นบูชายันทำทรงก่อนท่านพี่
<laughs> คืนนี้ไม่มีใครมากวนเราละเราอาบแสงจันทร์ตีปืนกันดีกว่า
ขอให้ได้ขอให้โดนเถิดอมมาลึกกึกกึ๋ย
<laughs> ข้าจะคอยดูปืนบนหลังท่าน ขอให้ท่านโชคดีท่านไอซิ่ง
จัดไป ปืนข้ามาแล้วท่านพี่ปืนข้ามาแล้วท่านพี่
เฮ้ย ข้าเห็นแล้วข้าเห็นแล้วปืนท่านมาแล้ว
ปืนข้ามา
โอ้ท่านนี่ ปืนสวยมากเลยอ่ะ โว้โว้โว้ท่านต้องเต้นอีกสักรอบแล้วล่ะ วันนี้เป็นวันดีน่ะ วันที่ เราตีปืนติด
ข้ารู้สึก happy จัง
เฮ้ย ท่านต้อง happy อยู่แล้วอ่ะ โอ้ข้าดีใจกับท่านด้วย อ๋อ นั่นแน่ดีใจ โอ้ ยอดไปเลยอ่ะ
หนึ่งแล้วท่านพี่ แจ็คอีลิทยิง
เมื่อสักครู่ข้าก็ไปหาท่านไอซิ่งแล้ว ตอนนี้ข้า เจออีกแล้วอ่ะ ไบซันน่ะ ต้องยิงแล้วล่ะ ยิงมัน โว้ว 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 โอเค เต็มๆมันล้มแล้ว โอ้ย เจ้าไบซันเอ้ย เจ้าผิดแล้วล่ะ ที่ เจ้ามาเจอข้าโจก้านะ เฮ้ย ข้าเรียนมา ข้าเรียนในการล่าสัตว์มาเป็นอย่างดี เฮ้ย <laughs> เจ้าไบซันไม่มีทางหนีข้าพ้นหรอก โว้ว อึ๊บ ไป เราไปขายกันดีกว่า เฮ้ย เหมือนข้าจะเจออะไรอ่ะ นั่นกวางสองตัวนี่ ด้านหน้ามีกวางสองตัวนะ อึ๊บ ข้าจะจัดกวาง ข้าพูดผิดอ่ะ ข้าบอกว่าข้าจะจัดการกวางสองตัวนั้น ไป อึ๊บ อุ้ย พลาดฮะ อึ๊บ โอ้โห ยังไม่โดนดีๆฮะ หนึ่ง สอง โอ้โห โดนเต็มๆ มันลุกอ่ะ มันลุก เราต้องซ้ำนะ อึ๊บ โอ้โห เต็มๆหัวฮะ ไอ้เจ้ากวาง กวางน้อย น่าจะเป็นกวางตัวเมีย มันไม่มีเขาอ่ะ อึ๊บ ข้าจะลากมันไปด้วย ข้าจะเอามันไปขายด้วย ข้าต้องเอามันไปขายด้วยนะ เจ้ากวางน้อยไปกับข้าซะเถิด ว้าวข้าเจอโจรน่ะโจรมาไล่หลังข้า เดี๋ยวข้าหาก่อนนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ นั่นไงข้าเจอมันแล้วอ่ะข้าจะยิงมันโอเค หนึ่งดอกโอ้โหล่วงสองดอกอือหือชนเลยสิเอาม้าชนเลย โอ้โหยังมันลุกไหมอ่ะมันตายแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวข้าจะเอา ข้าจะเอามันไปส่งอ่ะ อึ๊บ บ่วงข้าใช้ไม่ได้อ่ะ บ่วงข้าทำไมมันใช้ไม่ได้อ่ะม้าข้าตื่นอ่ะ อึ๊บโอเคมันไม่โดนอ่ะเดี๋ยวข้าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ข้าต้อง เอามันขึ้นหลังม้าไปอ่ะ ลองอีกทีสิจะได้ไหมอ่ะมันไม่ได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวข้าเปลี่ยนวิธีแล้วกันถ้ามันไม่ได้อะนะ ข้าต้องเอามันขึ้นหลังม้าไปแล้วล่ะ ไอ้เจ้าโจรป่า ข้าจะแบกมันนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ข้าแบกมันไปก็ได้ ข้าใส่ มันไว้ที่หลังม้าแล้วกันเอาไปส่งกันดีกว่า อึ๊บ ข้ากำลังลากกวางไป โอ้โอ้เดี๋ยว เจ้ากวางตัวนี้มันทำไมมัน เรื่องมากซะเหลือเกินอ่ะ ข้าแบกมันไว้บนหลังม้าดีกว่า ข้าขี้เกียจใช้บ่วงลากกันไปน่ะ เอ้ย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะ ไปขายกัน ข้าเจออีกแล้วมันนอนอาบแดดอยู่1ดอก2ดอก มันเป๋แล้วอ่ะ3มันตายแน่ เรียบร้อย มันเสร็จข้าละ ฮ่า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  รู้จักโจก้าน้อยไป เดี๋ยวข้าก็จะเอามันไปขายอ่ะเอาหนังมันไปขายนะ เอ้ย วันนี้โจก้าก็น่าจะพอแค่นี้อ่ะข้าเหนื่อยมามากแล้วข้าขอไปนอนพักก่อนละกันนะ วันนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะที่ข้าออกมาล่า แล้วเจอกันใหม่นะท่าน ข้าไปละ